สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภูริชยาทองดีเลิศเลขที่ 22 ชั้นม.5/4 ค่ะ แล้วก็มีนางสาวศศิวิมลจองจิตพิศุทธิ์เลขที่ 32 แล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะ นายภัทรพล สามงามเสือเลขที่ 36 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา พูดนวัตกรรมเครื่องถูพื้นอัจฉริยะหรือว่า Smart Cleaning นะคะ แนวคิดนะคะคือ กลุ่มเรานะคะรู้สึกว่าคนเราเนี่ยมักจะไม่ใส่ใจเรื่องการทำความสะอาดทั้งๆที่มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากในชีวิตของเรานะคะ การที่คนเราเนี่ยไม่ค่อยทำความสะอาดอันเนื่องมาจากว่าอาจจะมีการขี้เกียจหรือว่าเหนื่อยล้าจากการทำงานและทำให้ลุกไปทำความสะอาดไม่ไหว เราจึงคิดค้นนวัตกรรมเครื่องถูพื้นอัจฉริยะนะคะ เพื่อความสะดวกสบายแล้วก็ไม่เปลืองแรงในการทำความสะอาดสำหรับคนขี้เกียจเนี่ยก็สามารถแค่กดสั่งแล้วก็ทำได้เลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็น ตัวนวัตกรรมที่เราคิดค้นแล้วก็จินตนาการวาดมันขึ้นมานะคะ อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องนะคะก็จะมีตัวรับสัญญาณที่เติมน้ำตัวบอกแบตเตอรี่นะคะ ก็คือเรานะคะจะเริ่มจากการ ทำแอปในมือถือนะคะ เป็นแอปสั่งงานนะคะ ไปที่กล่องสัญญาณนะคะ แล้วกล่องสัญญาณนะคะ จะส่งสัญญาณไปที่ตัวเครื่อง แล้วพอตัวเครื่องเนี่ยได้รับสัญญาณแล้วนะคะ ตัวเครื่องจะแบบเริ่มทำงานนะคะ แล้วก็ตัวข้างใต้ตัวเครื่องนะคะ จะมีตัวปล่อยน้ำ มีผ้านะคะ ที่จะหมุนเวลาทำงานนะคะ แล้วก็ผ้าของเรานะคะ จะใช้เป็นแม่เหล็กนะคะ แล้วก็ ถ้าสมมุติเครื่องแบตหมดเนี่ย เครื่องก็จะไปชาร์จเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ด้วยตนเองค่ะ ต่อไปเรามาดูหลักการทำงาน แบบชัดๆกันบ้างนะคะ ก็คือ 1 กล่องส่งสัญญาณเนี่ยจะส่งสัญญาณไปที่ตัวรับสัญญาณทำให้เครื่องเริ่มทำงานตามคำสั่ง 2 นะคะ กล่องสัญญาณตัวเครื่องนะคะ จะเริ่มปล่อยน้ำแล้วก็จะเริ่มการหมุนผ้าโดยใช้แม่เหล็กสลับกันไปมานะคะ 3 นะคะ โดยเครื่องเนี่ยจะทำงานไปพร้อมๆกันก็คือปล่อยน้ำแล้วก็หมุนผ้าไปพร้อมๆกันนะคะ ในขณะที่เครื่องเคลื่อนไหวไปรอบๆห้องนะคะ 4 นะคะ เมื่อเครื่องแบตเตอรี่ใกล้หมดแล้วเนี่ย เครื่องจะเคลื่อนที่ไปยังแท่นชาร์จด้วยตัวมันเองนะคะทำให้สามารถทำงานได้ต่อเรื่อยๆจนกว่าเราจะหยุดสั่งงานค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาพูดถึงการใช้ประโยชน์ของตัวเครื่องถูพื้นอัจฉริยะกันค่ะ ประโยชน์ของมันนะคะมีมากมายเลยค่ะ เรายกตัวอย่างมาทั้งหมด 4 ข้อนะคะ ข้อแรกค่ะ มันสามารถทำความสะอาดได้โดยที่ไม่เปลืองแรงของเราเลยนะคะ คือเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องหยิบไม้ถูพื้นขึ้นมาเพื่อถูด้วยตัวเองเลยค่ะ เพราะว่าเราสามารถสั่งตัวเครื่องเนี่ยให้ทำงานได้เองเลยนะคะ 2 เหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวหรือว่าคนที่ไม่มีเวลาทำงานค่ะ เพราะว่าคนที่อยู่คนเดียวนะคะ หรือว่าคนที่ไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ต้องการห้องที่สะอาดเหมือนกัน แต่ว่าเขาแค่ขี้เกียจนะคะ 3 ค่ะ ประหยัดน้ำมากกว่าการใช้ไม้ถูพื้นนะคะ เพราะว่าการใช้เครื่องถูพื้นอัจฉริยะนะคะ เราแค่ต้องเติมน้ำให้ถึงปริมาณที่กำหนดค่ะ ส่วนไม้ถูพื้นนะคะ เราจะต้องทำการซักผ้าเป็นหลายๆครั้งมากๆเลยค่ะ 4นะคะทำให้เราได้ห้องที่สะอาดทุกซอกทุกมุมนะคะ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยด้วยความที่มันเล็กนะคะ แล้วก็มันเคลื่อนที่ไปได้ทุกจุดนะคะ แล้วก็ถ้ามีการหมุนอยู่ตลอดเวลาน้ำก็มีการปล่อยอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันค่ะทำให้ ถูได้ทุกซอกทุกมุมนะคะ
ค่ะนี่ก็จะเป็น นวัตกรรมของกลุ่มของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ